สวัสดีครับ คุณเคยคิดไหมว่า คนธรรมดาอย่างเราจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้อย่างไร โลกในสมัยสามก๊กเต็มไปด้วยสงคราม เลือด และการหักหลัง แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น เราได้เห็นตัวละครหลายคนที่เริ่มจากศูนย์ ไม่มีอำนาจ ไม่มีชื่อเสียง แต่ค่อยๆก่อร่างสร้างอาณาจักรขึ้นมาได้ เคล็ดลับของพวกเขาไม่ใช่แค่ดาบคมหรือกองทัพใหญ่ แต่คือนิสัยสร้างตัวที่ทำให้คนฉลาดแตกต่างจากคนทั่วไป วันนี้เราจะเล่าเรื่องนิสัยสร้างตัวจากสามก๊กที่ทำให้คนเริ่มจากศูนย์ สู่การเป็นผู้นำอาณาจักร นิสัยเหล่านี้ คุณเองก็สามารถฝึกได้ และถ้าคุณทำได้จริง ชีวิตคุณก็อาจเปลี่ยนไปตลอดกาล นิสัยที่หนึ่งอดทน รอคอยโอกาส เล่าปี่ เกิดมาไม่ใช่ตระกูลใหญ่ เขาเป็นเพียงชาวบ้านที่ขายรองเท้าและเสื่อ แต่สิ่งที่เล่าปี่มีเหนือกว่าคนอื่นคือ ความอดทน เขารู้ว่าโอกาสยิ่งใหญ่ไม่มาในวันเดียว เล่าปี่รอ รวบรวมผู้คนทีละน้อย แม้จะถูกเยาะเย้ยว่า เจ้านายไม่มีบ้าน แต่เขายังคงยืนหยัด จนวันหนึ่งได้สร้างอาณาจักรจกก๊กขึ้นมาได้ ข้อคิด ความอดทนคือดาบลับ คนที่รอได้และพร้อมเสมอ จะคว้าโอกาสได้ก่อนใคร นิสัยที่สองไม่หยุดเรียนรู้ ขงเบ้ง ขงเบ้งไม่ได้เกิดมาเป็นแม่ทัพ แต่เกิดมาเป็นนักปราชญ์ที่ใช้เวลาเรียนรู้ทุกวัน เขาศึกษาทั้งตำราการเมือง การเกษตร ดาราศาสตร์ และจิตวิทยาคน จนเมื่อเล่าปี่มาหา เขากลายเป็นมันสมองที่ทำให้จกก๊กตั้งตัวได้จริง ข้อคิด คนฉลาดไม่เคยคิดว่าตัวเองรู้พอแล้ว เพราะทุกการเรียนรู้คือการลงทุนในอนาคต นิสัยที่ 3 สร้างคนก่อนสร้างอาณาจักร เล่าปี่ กวนอู เตียวหุย ก่อนจะมีเมือง ก่อนจะมีทัพ เล่าปี่เริ่มจากพี่น้องร่วมสาบาน กวนอูและเตียวหุยไม่ใช่ทหารจากตระกูลใหญ่ แต่เป็นเพื่อนแท้ที่พร้อมตายเคียงข้าง นี่คือเคล็ดลับสำคัญของเล่าปี่ เขาสร้างคนที่ภักดีก่อนสร้างกองทัพ ข้อคิด ถ้าคุณอยากสร้างธุรกิจหรือชีวิตที่มั่นคง อย่าเริ่มจากเงินหรือชื่อเสียง แต่เริ่มจากทีมที่เชื่อมั่นกันจริง ๆ นิสัยที่ 4 มองคนขาด รู้ว่าใครไว้ใจได้ โจโฉ ไม่ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำเพราะโชคช่วย แต่เพราะเขาอ่านคนเก่ง เขารู้ว่าใครจงรักภักดี ใครคิดทรยศ และใครควรดึงมาอยู่ข้างตัว แม้บางครั้งวิธีการจะโหดเหี้ยม แต่การมองคนขาดทำให้โจโฉรักษาอำนาจได้นาน ข้อคิด ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่แค่เก่งงาน แต่ต้องเก่งคน มองออกว่าใครคือทรัพย์สิน และใครคือภัยร้าย นิสัยที่ 5 กล้าตัดสินใจในยามขับขัน ซุนกวน ซุนกวนขึ้นมาครองตำแหน่งตอนยังหนุ่ม แต่สิ่งที่ทำให้เขาอยู่รอดได้คือ การกล้าตัดสินใจไม่ปล่อยให้เวลาล่าช้า ศึกเซ็กเพ็กคือจุดพลิกที่เขากล้าร่วมมือกับเล่าปี่ต่อสู้กับโจโฉ และตัดสินใจเด็ดขาดไม่ปล่อยโอกาสหลุดมือ ข้อคิด ในชีวิตจริง เราจะเจอโอกาสเพียงไม่กี่ครั้ง ถ้าไม่กล้าตัดสินใจในเวลานั้น โอกาสอาจไม่ย้อนกลับมาอีกเลย นิสัยที่ 6 คิดยาว วางแผนไกล ขงเบ้ง หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ขงเบ้งเป็นอมตะคือ แผนระยะยาว เขาไม่ได้คิดแค่ชนะศึกวันนี้ แต่คิดถึงการรักษาแผ่นดิน การปกครอง และความมั่นคงในอนาคต แม้หลายแผนจะไม่สำเร็จทั้งหมด แต่การคิดไกลกว่าคนอื่นทำให้เขาเป็นเสาหลักของจ๊กก๊ก ข้อคิด คนที่คิดสั้นอาจชนะเกมเล็กๆ แต่คนที่คิดยาวคือผู้ชนะในเกมชีวิต นิสัยที่ 7 ใช้ใจควบคุมไม่ใช่แค่กฎ เล่าปี่ถูกเรียกว่าเจ้านายที่ร้องไห้เก่ง เพราะเขาใช้ความจริงใจมากกว่าการบังคับ เล่าปี่ร้องไห้เพื่อคนรอบข้าง แสดงออกถึงความห่วงใย และเพราะแบบนั้น ผู้คนจึงพร้อมตายแทนเขา ข้อคิด ถ้าคุณอยากให้ใครอยู่ข้างคุณนานๆ จงใช้ใจไม่ใช่แค่คำสั่ง บทสรุป นี่คือ นิสัยสร้างตัวจากศูนย์ที่ทำให้คนในสามก๊กกลายเป็นผู้นำอาณาจักร อดทนรอคอยโอกาส ไม่หยุดเรียนรู้ สร้างคนก่อนสร้างอาณาจักร มองคนขาด กล้าตัดสินใจในยามขับขัน คิดยาววางแผนไกล ใช้ใจควบคุมคน สามก๊กสอนเราว่า ผู้นำไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากนิสัย และถ้าคุณเริ่มฝึกนิสัยเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ คุณเองก็สามารถสร้างอาณาจักรชีวิตของคุณขึ้นมาได้ แม้จะเริ่มจากศูนย์ก็ตาม